สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแรงศรัทธา เราพบกันที่นี่เวลานี้นะคะดำเนินรายการโดยน้องฟ้าใสเด็กหญิงศศิรัตน์จงกตะมงคลค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ น้องฟ้าใสจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปเยี่ยมชมบรรยากาศงานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดเนินเขาดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองกันนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตรุษจีนปีนี้นะคะ งานปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดเนินเขาดินนะคะ ก็มีการลอยกระทงด้วยนะคะ และมีการปล่อยปลาอีกด้วยค่ะ มาลอยกระทงกันนะคะ ค่ะ ที่นี่นะคะก็มีการจำลองนะคะเกวียนสมัยโบราณนะคะ เป็นที่เซลฟี่สำหรับทุกคนด้วยค่ะ ค่ะที่นี่นะคะ มีสะพานสวรรค์ให้พวกเราได้ข้ามด้วยนะคะ ไปข้ามสะพานสวรรค์ด้วยกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะ เราไปไหว้พระกันนะคะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ และช่วงต่อไปพบกับเรื่องเล่าสมัยพุทธกาลค่ะ
ขอเรียนเชิญ ท่านพุทธศาสนิกชน ร่วมงานบุญปิดทองฝังลูกนิมิต ฉลองอุโบสถ ณ วัดเนินเขาดิน ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จะถึงนี้
ค่ะ เรื่องเล่าสมัยพุทธกาลสัปดาห์นี้ จะนำเสนอเรื่องราวของพระอานนท์และนางโกกีลาต่อนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा।
เฮ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวนายหญิงจะหาว่าทะเลถลายอีก
เออนี่โกกีลาได้ข่าวว่าผู้หญิงอ่ะก็บวชเป็นภิกษุณีได้เหมือนกันนะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับเราด้วยล่ะ
อ้าวเจ้าไม่อยากหนีเจ้านายเจ้าเหรอได้ข่าวว่าใจร้ายน่าดูเลย
เราทนได้ หนักแค่ไหนเราก็ต้องทน ต่อให้หนักกว่านี้เราก็ทนได้
จะให้เขาโขกสับทำไมกันเล่า
เราเป็นทาสก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อตอบแทนข้าวปลาที่เขาเลี้ยงดูเรามา
อุ๊ย แล้วนั่นรอยอะไรอ่ะ คงจะถูกตีมาละสิ
เราไปก่อนนะ
ไหวไหมพี่
พระคุณเจ้า ข้าพเจ้ามาขอลาบวชเป็นภิกษุณี
อาจารย์เจ้าคะ แล้วเมื่อไหร่อาจารย์ ฟ้าเรียกฝนให้พวกเราสักทีล่ะคะ
ใช่ พวกเราฝึกมาตั้งหลายวันแล้ว
เราเสียเงินเสียทองไปตั้งมากมาย ไม่เห็นอาจารย์จะแสดงอิทธิฤทธิ์สักทีหนึ่ง
ใช่ ข้าอยากเห็นอาจารย์แสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาเลย
ข้าด้วย
ได้ ข้าจะแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดู เฮ้ย เอา ทำไมไม่ได้ผลเนี่ย
นี่มันแหกตากันนี่หว่า พวกเราโดนหลอกแล้ว
ข้าจะเรียกไฟให้ดูอีกหนหนึ่ง ข้าจะแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดู
พวกเราโดนแหกตากันนี่หว่า เอาเงินทองของพวกเราคืนมา ใช่
เอาคืนมา
เอาคืนมา ไม่ได้นะ
เว้ย จะเอาคืนได้ไง ข้าก็สอนเหนื่อยนะเว้ย
โอ้ยของปลอมนี่หว่า หลอกกันแล้ว อย่างนี้ไม่น่าหลงเชื่อเลย
ใช่
ของปลอมไม่ดีเว้ย กลับกันดีกว่า
ไปกันเถอะ
ไป ไป กลับ
ลูกกลับบ้านลูกกลับบ้านเรา เฮ้ย เฮ้ย อะไร ทำไมไม่ได้ผล อิทธิฤทธิ์ข้าไปไหนหมดเนี่ย
น้องหญิง อาตมาเดินทางมาจากที่ไกล รู้สึกกระหายน้ำ อาตมาขอบิณฑบาตน้ำจากท่าน เพื่อดื่มแก้กระหายด้วยเถิด
โอ้พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าถวายน้ำแก่ท่านมิได้ดอก ดูท่านเป็นผู้สูงศักดิ์ ข้าพเจ้าเป็นเพียงนางทาสี ท่านไม่ควรรับน้ำจากคนวรรณะต่ำเช่นข้าพเจ้าเลย
อย่าคิดเช่นนั้นเลยน้องหญิง อาตมาไม่มีวรรณะแล้ว อาตมาเป็นสมณะสักยบุตร และเป็นมนุษย์เท่าเทียมกับน้องหญิงเท่านั้นเอง
พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้ห่วงน้ำเลย
น้องหญิง เรื่องวรรณะนั้นเป็นบัญญัติทางพราหมณ์ที่ไม่ยุติธรรมเลย อาตมาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ซึ่งไม่มีวรรณะแล้ว ฉะนั้นถ้าน้องหญิงต้องการจะให้น้ำ ก็เทน้ำลงในบาตรนี้เถิด ขอให้มีความสุขท่านน้องหญิง
พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าจะทราบนามของพระคุณเจ้าได้อย่างไร เพื่อจะได้เป็นมงคลแก่ตัวข้าพเจ้าบ้าง
ไม่เป็นไรดอก น้องหญิงเคยได้ยินพระอานนท์ผู้เป็นอนุชาของพระพุทธเจ้าหรือไม่
เคยได้ยินพระคุณเจ้า
เคยเห็นท่านไหม
ไม่เคยเห็นเลยพระคุณเจ้า ข้าพเจ้าทำงานอยู่แต่ในบ้าน แล้วก็มาตักน้ำที่นี่ ไม่เคยได้มีโอกาสไปที่ใดเลยพระคุณเจ้า
น้องหญิง ตอนนี้ท่านกำลังสนทนากับพระอานนท์ผู้นั้นอยู่
พระคุณเจ้า เป็นมงคลแก่โสตและดวงตาของข้าพเจ้ายิ่งนัก ที่ได้ยินเสียงของท่าน และเห็นท่าน นับเป็นบุญประเสริฐของข้าพเจ้ายิ่งนัก
อาตมาต้องเดินทางต่อไปแล้ว ขอให้น้องหญิงมีความสุขและสวัสดีเถิด น้องหญิงจะไปที่ไหนกัน
ข้าพเจ้าจะเข้าไปในวัดเชตวันนี่ไง
เธอจะเข้าไปทำไมกัน
ข้าพเจ้าจะเข้าไปหาพระคุณเจ้าและสนทนากับพระคุณเจ้า
อย่าเข้าไปเลยน้องหญิง ที่นี่เป็นที่อาศัยของภิกษุสงฆ์ เธอมีธุระอะไรอย่าเข้าไปเลย จงกลับบ้านไปเถิดน้องหญิง
ข้าพเจ้าไม่กลับพระคุณเจ้า ข้าพเจ้ารักท่าน ข้าพเจ้าไม่เคยเจอใครดีเท่าท่านเลย
น้องหญิง พระศาสดาตรัสว่า ปกติคนเราจะดีหรือไม่ดี อาจจะรู้ได้จากการอยู่ร่วมกัน และต้องอยู่ร่วมกันเป็นเวลานานๆ ต้องมีโยนิโส นมัสการ และต้องมีปัญญา จึงจะรู้ว่าคนนั้นปกติอย่างไร ดีหรือไม่ดี นี่เธอได้พบเราเพียงครู่เดียว จะตัดสินใจได้อย่างไร ว่าอาตมาเป็นคนดี อาตมาอาจจะเอาชื่อท่านอานนท์มาหลอกเธอก็ได้ เธออย่าเข้าไปในวัดแห่งนี้เลย จงกลับไปเสียเถิด
ท่านจะดีหรือไม่ก็ช่างเถิด ข้าพเจ้ารักท่าน ดั่งที่ข้าพเจ้ารู้จักและสนทนาด้วยณเวลานี้
แล้วถ้าน้องหญิงไม่ได้เห็นอาตมา ไม่ได้สนทนากับอาตมา เธอจะมีความทุกข์ไหม
แน่นอนทีเดียว ข้าพเจ้าต้องมีความทุกข์เป็นอย่างมาก
นั้นแปลว่า ความรักเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่พระคุณเจ้า นั่นเป็นเพราะการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักต่างหากเล่า ไม่ใช่ความรัก
ถ้าไม่มีรัก การพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก จะมีได้หรือไม่
มิได้เลยพระคุณเจ้า
นี่แปลว่า น้องหญิงยอมรับแล้วใช่ไหม ว่าความรักเป็นสาเหตุชั้นที่หนึ่งที่ก่อให้เกิดความทุกข์
พระคุณเจ้าจะว่าอย่างไรก็ตามเถิด แต่ข้าพเจ้าจะหักรักจากพระคุณเจ้า เห็นจะไม่ได้เสียแล้ว พระคุณเจ้า โปรดรับข้าพเจ้าเป็นทาสรับใช้ของท่านด้วยเถิด หากท่านไม่รับรักของข้าพเจ้า
น้องหญิง ประโยชน์อะไรที่เธอจะมารักคนอย่างอาตมา อาตมารักในพระศาสดา และพรหมจรรย์จนหมดหัวใจ ไม่มีหัวใจไว้รักสิ่งใดอีก น้องหญิง พระภิกษุในพระศาสนานั้น จะมีทาสไว้ใช้ก็ไม่ได้ ยิ่งเธอเป็นหญิงด้วยแล้ว แม้จะเป็นศิษย์คอยปฏิบัติก็ไม่สมควร อาตมาจะรับเธอไว้ในฐานะใดฐานะหนึ่งนั้นก็ไม่ได้ จงกลับไปเสียเถิด ที่นี่ใกล้กับคันธกุฎีของพระศาสดา ใครมาเห็นเข้าจะตำหนิอาตมาได้
นั่นเสียงโต้เถียงเรื่องอะไรกัน อานนท์
พระผู้มีพระภาคเจ้า เสียงผู้หญิงพระเจ้าค่ะ เธอจะเข้าไปในวิหาร
ให้เขาเข้ามาเถิด เข้ามานี่ มหาตถาคต
พระเจ้าค่ะ
เธอรักอะไรในพระอานนท์
ข้าพระพุทธเจ้า รักในตาของพระอานนท์พระเจ้าค่ะ
ในตานั้น ประกอบด้วยเส้นประสาทและเนื้ออ่อน มีขี้ตาไหลออกจากตาอยู่เสมอ งั้นแก่ลงก็จะฝ้าฟาง ขุ่นมัวไม่แจ่มใส อย่างนี้เธอยังจะรักในตาของอานนท์อยู่เหรอ
ถ้าอย่างนั้น ข้าพระองค์ รักหูของพระอานนท์พระเจ้าค่ะ
ภัคคินี หูนั้นประกอบด้วยเส้นเอ็นและเนื้อ ภายในช่องหู มีของโสโครกเป็นอันมาก มีกลิ่นเหม็นต้องแคะไขอยู่เสมอ ดังนั้น เธอยังรักอยู่เหรอ
ถ้าอย่างนั้นข้าพระองค์รักจมูกอันโด่งงามของพระอานนท์แทนก็ได้พระเจ้าค่ะ
ภัคคินี จมูกนั้นประกอบด้วยกระดูกอ่อนที่มีโพรง ภายในนั้นมีน้ำมูกอยู่กับเส้นขน กับโสโครกมีกลิ่นเหม็นเป็นก้อนเนื้อเนื้อ อย่างนี้เธอยังจะรักอีกเหรอ
เอ่อ คือ ยังไงข้าก็ยังรักพระอานนท์พระเจ้าค่ะ
ภัคคินีเอ๋ย อันร่างกายนี้สะสมไว้แต่สิ่งของสกปรกโสโครก มีสิ่งปฏิกูลไหลออกจากทวารทั้งเก้า เป็นที่อาศัยแห่งสัตว์น้อย ในป่าช้าแห่งซากสัตว์นานาชีวิต เป็นรังแห่งโลก อุปมาเหมือนถุงหนังบรรจุ เอาสิ่งโสโครกต่างๆ เข้าไว้ แล้วซึมออกมาเสมอ เจ้าของกายจึงต้องขัดถูวันละละหลายครั้ง และเว้นจากการชำระล้าง เพียงวันสองวัน ก็มีสิ่งกลิ่นเหม็นเป็นรังเกียจ ภัคคินีเอ๋ย ร่างกายนี้เป็นเหมือนเรือนทั้งสร้างด้วยโครงกระดูก มีหนังและเลือด เป็นเครื่องฉาบทา มีมองเห็นเปล่งปลั่งผุดผาดนั้น เป็นเพียงผิวหนังห่อหุ้มเท่านั้น เหมือนมองเห็นความงามแห่งหีบศพ อันวิจิตรการตา ผู้ไม่รู้ก็คิดหลงไหลในหีบศพนั้น แต่ผู้รู้เมื่อทราบว่าเป็นหีบศพ แม้นภายนอกจะงดงามเพียงไร ก็หาพอใจไม่ เพราะทราบชัดว่าภายในนั้น มีสิ่งปฏิกูลอันพึงน่ารังเกียจ
ภิกษุณี ใช่แล้ว เราจะบวชเป็นภิกษุณี จะได้อยู่ในบริเวณวัดเชตวันกับภิกษุณีทั้งหลาย คงจะได้มีโอกาสอยู่ใกล้และพบเห็นพระคุณเจ้าอันเป็นที่รักทุกวันเป็นแน่
ทำไมลูกศิษย์ข้าหายไปไหนหมดวะ คงไปเฝ้าพระศาสดากันหมด เห็นทีข้าต้องไปบ้าง เผื่อข้าจะได้มีบุญบารมี และจะได้มาตั้งสำนักใหม่ <laughs> ได้ ถ้าเจ้าตั้งใจอย่างนั้น เพื่อจะบวชเป็นภิกษุณี เราก็อนุญาต เพื่อเป็นการสร้างบารมีของท่าน
พุทธสุภาษิตของพระศาสดา เหมือนกับว่าตรัสโปรดเราโดยเฉพาะ ช่างน่าละอายใจจริงๆ ที่เราเข้ามาบวชนี้ ก็ไม่ได้มุ่งหมายที่จะทำลายกองตัณหาอะไรเลย
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติโกอากาลิโกชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจตา
ภิกษุณีสุมิตรา เราไปเข้าหาพระอานนท์กันเถอะ
ท่านมีธุระอะไรกับพระอานนท์หรอ
เอ่อ คือ ข้าไม่เข้าใจธรรมะบางประการน่ะ
ก็ดีนะ เราจะได้สนทนาธรรมกับพระอานนท์ด้วย รีบไปกันเถอะ
เชิญเลย มีข้อสงสัยธรรมอันใดจงถามมาเถิด
เอ่อ คือ
ไม่ต้องอ้ำอึ้ง จงถามมาเถิด น้องหญิง ถ้าไม่มีธุระอะไรไม่ต้องมาที่นี่อีก
ทำไมโกกีลามองพระอานนท์อย่างนั้นล่ะ
อืม ใช่สิ ช่างไม่เหมาะสมซะเลยอะ
ถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับธรรมข้อใด ให้ถามเรา ตอนเราไปสู่ภิกษุณีเพื่อให้โอวาท
ค่ะ เรื่องราวกำลังสนุกเลยใช่ไหมคะ แต่เสียดายเวลาของเราหมดลงแล้ว ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมต่อได้ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ
ครับก็ ในนามของคณะกรรมการวัดนะครับ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็น วันเกิดของหลวงพ่อ หลวงพ่อเอิญ นะครับในนามของคณะกรรมการวัดก็จะ ทำบุญนะครับเพื่อแสดงความกตัญญู นะครับต่อ หลวงพ่อ ก็ขอเรียนเชิญนะครับคณะศิษยานุศิษย์ และก็ท่านที่มีความเคารพนับถือ นะครับก็มาร่วมบุญกันนะครับมีการถวายภัตตาหารเพล นะครับแด่พระสงฆ์ในวันนั้น ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาร่วมแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์กันนะครับ